สวัสดีครับ สวัสดี FC ประสิทธิโชคการช่างสกลนครทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ รวมถึง FC ประสิทธิโชคการช่างสกลนครทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ส่งงานฮะ วันแรกของเดือนมกราคมครับ วันนี้วันที่ 2 ส่งปากแรกครับ รถคันนี้ 70 แต่งครบเซ็ตขยายปากเป็น 95 ลูกดาว 6 แฉก เกียวดันคอสปริงสายเป็นคู่ตู้เบาทดสเตอร์ ครบเซ็ตชุดใหญ่นะฮะ รถคันนี้เป็นของ เจ๊เกต บ้านดอนงัวตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม วันนี้อาจจะค่ำหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะทางในการเดินทางก็ไกลพอสมควร พร้อมลุยนาปังนะฮะ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาช่วงนี้รับเรื่อยๆนะครับ โอ้เรายังรับเรื่อยๆเลยนะครับโทรสอบถามกันเข้ามาครับเบอร์ 061-626-3232 เบอร์เจรัตน์สิทธิโชคการช่างสกลนครยินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่ฮะ โทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนชุดไหนเรามีให้เลือกหลายชุดนะครับ ชุด เล็กชุดเกี่ยวข้องชุดประหยัด หรือว่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้นะครับลูกดาว6แฉกนะฮะ สีสันก็โอเคสวยงามมากนะครับ คอสปริงก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สายพานคู่ครับ แล้วก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับสวัสดีครับ